สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่ผู้ชายกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์กลัวจะถามแต่ไปค้นหาใน Google ตอนตีสองนะคะ ถ้าคุณเคยสงสัยว่าปลอดภัยไหม เวลาทำอย่างนั้นกับคู่ครองของคุณ ขอให้ดูจนจบเลยนะคะ เพราะข้อผิดพลาดข้อที่ หนึ่ง อาจทำให้ชีวิตคู่ของคุณพังได้เลยทีเดียว ผมแพทย์หญิงนลิน โสภา เป็นหลอดปัสสาวะและสุขภาพผู้ชายมากกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ ทำงานมาตั้งแต่สมัยยังเป็นโรงพยาบาลรัฐที่จังหวัดอุบลราชธานี จนกระทั่งมาเปิดคลินิกส่วนตัวที่กรุงเทพในช่วงเวลา ยี่สิบห้า ปีนี้ ผมได้ให้คำปรึกษาผู้ชายนับพันนับหมื่นคน ตั้งแต่หนุ่มๆ วัยกลางคน ไปจนถึงคุณลุงที่อายุ แปดสิบ กว่าแล้ว และรู้ไหมคะ คำถามที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่กล้าถามแพทย์โดยตรง คืออะไร คือเรื่องที่เราจะพูดถึงกันวันนี้ ก่อนเข้าเรื่องนะคะ ขอให้ทุกคนที่ฟังอยู่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพราะเนื้อหาแบบนี้สำคัญมากๆ แต่หลายคนไม่กล้าพูดถึงกัน ถ้าคุณติดตามช่องของเรา คุณจะได้รับความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับสุขภาพผู้ชายทุกสัปดาห์เลยค่ะ และอย่าลืมคอมเมนต์บอกว่าคุณดูจากจังหวัดไหนด้วยนะ ผมอยากรู้ว่ามีพี่น้องจากที่ไหนบ้าง เอาละค่ะ เรามาคุยกันตรงๆเลยดีกว่า เรื่องของเรื่องคือ หลายคนถามว่า หมอครับ การกินน้ำที่ออกมาจากช่องคลอดของผู้หญิงตอนทำอย่างนั้น มันปลอดภัยไหมครับ บางคนก็ถามว่าทำไมมันมีกลิ่น มีรส แต่ละครั้งไม่เหมือนกัน บางคนก็กลัวว่าถ้าผมกินเข้าไป แล้วผมจะติดโรคไหม ให้ผมบอกนะคะ คำถามเหล่านี้มันปกติมากๆเลย ไม่ได้แปลว่าคุณเพี้ยนหรือไม่ปกติ มันคือคำถามที่ผู้ชายส่วนใหญ่อยากรู้ แต่ไม่กล้าถาม วันนี้เราจะคุยกันในพื้นที่ที่ปลอดภัย ไม่มีการตัดสิน ไม่มีการดูถูก เราจะพูดถึงเรื่องนี้ด้วยความเคารพ ด้วยวิทยาศาสตร์ และด้วยความเข้าใจ สิ่งแรกที่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจก็คือ น้ำที่ออกมาจากช่องคลอดของผู้หญิง มันไม่ได้สกปรกหรือเป็นพิษอย่างที่หลายคนคิดนะคะ สำหรับคู่รักที่มีสุขภาพดี ปราศจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ มันปลอดภัยค่ะ อันที่จริง น้ำเหล่านั้นถูกออกแบบมาโดยธรรมชาติอย่างชาญฉลาดมาก เพื่อปกป้องเนื้อเยื่อที่ละเอียดอ่อน ต่อสู้กับเชื้อโรค และทำให้การมีเพศสัมพันธ์สะดวกสบายและมีความสุขมากขึ้น แต่ผู้ชายหลายคนก็ยังมีความกลัวอยู่ในใจ กลัวว่ามันไม่ปลอดภัย กลัวว่ากลิ่นรสแปลก กลัวว่าคู่ครองของตนเองมีปัญหาอะไรบางอย่าง ความจริงก็คือ ความแตกต่างเป็นเรื่องปกติ ความปลอดภัยเป็นไปได้ และการสื่อสารที่ดีจะสร้างความแตกต่างอย่างมาก ในฐานะแพทย์ที่ทำงานมากว่า ยี่สิบ ห้า ปี ผมเจอผู้ชายมากมายที่ความกังวลเงียบๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ กัดกินความมั่นใจ ความสัมพันธ์ และแม้กระทั่งความรู้สึกเป็นชายชาตรี ผมเคยให้คำปรึกษาผู้ชายอายุ สี่สิบ กว่าที่กำลังค้นพบความใกล้ชิดอีกครั้งหลังจากหย่า ผู้ชายอายุ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ ที่ได้พบรักใหม่ในช่วงปลายชีวิต และคู่รักที่อยู่ด้วยกันมานานที่พยายามจุดประกายความสนใจอีกครั้ง และนี่คือสิ่งที่ผมสังเกตเห็นเมื่อผู้ชายเข้าใจอย่างแท้จริงว่าน้ำจากช่องคลอดทำงานอย่างไร อะไรปกติ อะไรไม่ปกติ และจะเข้าหาเรื่องนี้ด้วยความระมัดระวัง และเคารพอย่างไร ความอับอายก็จะหายไป และความใกล้ชิดก็จะลึกซึ้งขึ้น งั้นเรามาวิเคราะห์ทีละขั้นตอนกันนะคะ ผมจะบอก ห้า ข้อผิดพลาดที่ผู้ชายส่วนใหญ่ทำและวิธีแก้ไขอย่างถูกต้อง ข้อผิดพลาดที่ ห้า คิดว่าน้ำจากช่องคลอดเป็นแค่ความชุ่มชื้นธรรมดา คุณคิดผิดแล้วค่ะ การหล่อลื่นจากช่องคลอดเป็นผลงานชิ้นเอกของชีววิทยาเลยทีเดียว ต่อมบาโทลินจะหลั่งของเหลวที่เนียนลื่นเพื่อลดการเสียดสี ต่อมสกินใกล้ท่อ ปัสสาวะจะเพิ่มการหล่อลื่น และบางครั้งก็มีการหลั่งของผู้หญิงด้วย ปากมดลูกจะสร้างเมือกที่เกี่ยวกับการเจริญพันธุ แม้จะไม่ใช่ช่วงเจริญพันธุก็ตาม สิ่งเหล่านี้รวมกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มันคือการเตรียมการของร่างกายเพื่อความใกล้ชิดที่ปลอดภัยและมีความสุข การเพิกเฉยต่อความจริงข้อนี้ เหมือนกับพลาดประเด็นของการออกแบบของธรรมชาติไปเลย ข้อผิดพลาดที่ สี่ คิดว่าถ้ารสชาติหรือกลิ่นแปลกไป แสดงว่ามีอะไรผิดปกติ ของเหลวจากช่องคลอดมีความแตกต่างตามธรรมชาติค่ะ อาหาร ปริมาณน้ำในร่างกาย ความเครียด ฮอร์โมน แม้กระทั่งยาที่กิน ล้วนส่งผลต่อรสชาติและกลิ่นได้ สับปะรด ผลเบอร์รี่ และการดื่มน้ำมากๆ จะทำให้รสชาติอ่อนและสดชื่นขึ้น กระเทียม แอลกอฮอล์ กาแฟ จะทำให้มีกลิ่นแรงขึ้น ช่วงไข่ตกจะมีมากขึ้น และเป็นกลาง ช่วงมีประจำเดือน อาจมีกลิ่นคล้ายโลหะเล็กน้อย หลังวัยหมดประจำเดือน บางครั้งอาจมีน้อยลงและเป็นกลด้อยกว่าเดิม สิ่งเหล่านี้ไม่ได้แย่นะคะ มันคือเอกลักษณ์ของแต่ละคน สิ่งเดียวที่ต้องกังวลก็คือ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างกะทันหันที่ไม่พึงประสงค์ พร้อมกับอาการคัน รู้สึกไม่สบาย หรือมีของเหลวผิดปกติ ซึ่งปกติแล้วก็แค่ความไม่สมดุลเล็กน้อยที่รักษาได้ง่าย ให้ผมเล่าตัวอย่างจริงให้ฟังนะคะ มีคุณลุงคนหนึ่งอายุประมาณ เจ็ดสิบ ปี มาปรึกษาผม เขาบอกว่าตอนไปทำอย่างนั้นกับแฟนใหม่ที่เจอกัน รสชาติมันแปลกไปจากที่เคยชิน เขาเลยกลัวว่าผู้หญิงคนนั้นอาจมีปัญหาอะไรบางอย่าง แต่พอเราคุยกันดีๆ ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นกินยาบางอย่างที่ทำให้รสชาติเปลี่ยนไป ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เป็นแค่ผลข้างเคียงของยาที่เธอกินเท่านั้นเอง ข้อผิดพลาดที่ สาม ลืมเรื่องสุขภาพ ใช่ค่ะ น้ำจากช่องคลอดส่วนใหญ่เป็นน้ำ กรดอะมิโน เอนไซม์ กลูโคส และกรดแลคติก มันช่วยปกป้อง แต่เหมือนกับน้ำอสุจิหรือเลือด มันก็สามารถพาเชื้อโรคได้เช่นกัน คลามิเดีย หนองใน เริม เอช ไอ วี ดังนั้นข้อผิดพลาดก็คือ การคิดว่าปลอดภัยเสมอ ความจริงก็คือมันขึ้นอยู่กับสุขภาพ นั่นคือเหตุผลที่การคุยเรื่องการตรวจสุขภาพ ไม่ใช่เรื่องไม่โรแมนติก แต่จริงๆ แล้วมันคือรากฐานของความไว้วางใจ บางคนอาจคิดว่าการพูดเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ มันทำลายอารมณ์ แต่จริงๆ แล้วมันสร้างความมั่นใจให้กับทั้งสองคนมากกว่า ในวัฒนธรรมไทยของเรา เราอาจไม่ค่อยคุยเรื่องนี้กันตรงๆ แต่ยุคนี้มันสำคัญมากค่ะ โดยเฉพาะสำหรับคุณลุงที่อาจเพิ่งเริ่มมีความสัมพันธ์ใหม่ หลังจากคู่เก่าเสียชีวิตหรือหย่าขาด ข้อผิดพลาดที่ สอง หลีกเลี่ยงการคุยเรื่องการตรวจโรค นี่คือสิ่งที่ผู้ชายหลายคนกลัวมากที่สุด กลัวที่จะถามว่า คุณเคยตรวจโรคเพศสัมพันธ์หรือยัง เราควรไปตรวจด้วยกันไหม ผมเคยมีคนไข้อายุ หกสิบ กว่า มาหาผมด้วยความกลัวมาก หลังจากที่ได้มีความสัมพันธ์กับคู่ใหม่ เพราะเขามีเหงือกเลือดออก เขากลัวว่าจะติด เอช ไอ วี ความเสี่ยงจากการทำอย่างนั้นนั้นต่ำ แต่ก็ไม่ใช่ศูนย์ เมื่อเขาและคู่ของเขาไปตรวจด้วยกัน พวกเขาค้นพบว่าทั้งคู่ไม่มีปัญหาอะไร และกระบวนการนี้ทำให้พวกเขาเปิดใจ ซื่อสัตย์ และใกล้ชิดกันมากขึ้นกว่าเดิม เห็นไหมคะ ความปลอดภัยไม่ได้ทำลายความโรแมนติก แต่มันเสริมสร้างมัน ในประเทศไทย ผมแนะนำว่าให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลรัฐ หรือคลินิกเอกชนที่มีความน่าเชื่อถือ ตอนนี้มีหลายที่ที่รักษาความลับ และให้บริการดีมาก ไม่ต้องอายนะคะ หมอเห็นเยอะแล้ว ไม่มีใครมาตัดสินคุณหรอก ข้อผิดพลาดที่ หนึ่ง ตอบสนองด้วยความอับอาย แทนที่จะเป็นการยอมรับ นี่คือข้อผิดพลาดที่ทำลายที่สุด ถ้ามีบางอย่างกลิ่นแปลก หรือรสชาติแรงขึ้น ผู้ชายหลายคนถอยห่าง ล้อเล่น หรือวิจารณ์ แต่เมื่อคุณทำอย่างนั้น คู่ของคุณจะรู้สึกอับอาย และความใกล้ชิดก็จะปิดกั้นลง แทนที่จะทำอย่างนั้น ให้ตอบสนองด้วยความเมตตา แนะนำให้อาบน้ำด้วยกันในแบบที่สดชื่น กระตุ้นให้ดื่มน้ำมากขึ้น ทำให้มันเป็นเรื่องของทีม การยอมรับนั้นกระตุ้นอารมณ์ได้มากกว่าการปฏิเสธ เมื่อผู้หญิงรู้สึกว่าเธอได้รับการยอมรับอย่างเต็มที่ ความต้องการของเธอจะลึกซึ้งขึ้น ความไว้วางใจจะขยายออก และความใกล้ชิดก็จะทรงพลังมากขึ้นสำหรับทั้งสองคน ผมเคยมีคนไข้คนหนึ่งอายุ หกสิบสี่ ปี เล่าให้ผมฟังว่า หลังจากที่เขาเสียความสามารถในการรับรสชาติและกลิ่นไปจากอุบัติเหตุ เขากลายเป็นคนที่พร้อมทำอย่างนั้นให้ภรรยาเสมอ แต่ปัญหาคือภรรยาของเขาอายุ เจ็ดสิบ และหมดประจำเดือนไปแล้ว เธอไม่มีความต้องการเลย เขาเลยรู้สึกว่าไม่มีใครต้องการในสิ่งที่เขาเต็มใจที่จะให้ นี่คือตัวอย่างที่ดีของการสื่อสารที่ขาดหายไป ถ้าทั้งสองคนคุยกันอย่างเปิดเผย อาจจะหาทางออกได้ เช่น การไปพบแพทย์เพื่อดูเรื่องฮอร์โมนของภรรยา หรือหาวิธีอื่นในการแสดงความรักที่ทั้งสองพึงพอใจ เอาละค่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าไม่ควรทำอะไร แล้วเราควรทำอย่างไรล่ะ นี่คือวิธีทำให้ความใกล้ชิดปลอดภัย และให้ผลตอบแทนอย่างลึกซึ้ง หนึ่ง พูดคุยกันอย่างเปิดเผย ทำให้การพูดคุยเรื่องของเหลว รสชาติ กลิ่น และสุขภาพเป็นเรื่องปกติ ในบ้านเรา คนไทยอาจไม่คุ้นเคยกับการพูดเรื่องนี้ตรงๆ แต่ถ้าคุณต้องการชีวิตคู่ที่ดี คุณต้องเริ่มพูด พูดด้วยความเคารพ พูดด้วยความห่วงใย ไม่ใช่พูดด้วยการตำหนิ สอง ไปตรวจด้วยกัน ทำให้การตรวจโรคติดต่อทางเพศ สัมพันธ์เป็นพิธีกรรมสุขภาพประจำ ปีละ สอง ครั้ง โดยเฉพาะถ้าคุณเริ่มมีคู่ใหม่ ในกรุงเทพฮอต มีหลายโรงพยาบาลที่ให้บริการตรวจแบบเป็นแพ็กเกจ สะดวก รวดเร็ว และเก็บความลับ ถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัด โรงพยาบาลรัฐก็มีบริการนะคะ สาม ดูแลสุขอนามัย ดื่มน้ำให้เพียงพอ กินอาหารที่ดี และอาบน้ำก่อน มีความสัมพันธ์ นี่เป็นมารยาทพื้นฐาน คนไทยเราเป็นคนรักความสะอาด การอาบน้ำด้วยกัน ก่อนมีความสัมพันธ์ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างบรรยากาศด้วย สี่ มีความเห็นอกเห็นใจ ปฏิบัติต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ เป็นสิ่งที่คุณเผชิญหน้าร่วมกันในฐานะคู่รัก ไม่ใช่ปัญหาของเธอคนเดียว จำไว้นะคะ คุณทั้งคู่อยู่ในเรื่องนี้ด้วยกัน ห้า ฉลองการยอมรับ จำไว้ว่า การกินน้ำจากช่องคลอดนั้น ปลอดภัยในคู่รักที่มีสุขภาพดี และสำหรับผู้หญิงหลายคน มันรู้สึกเหมือนการยอมรับอย่างสูงสุด เมื่อคุณแสดงให้เธอเห็นว่า คุณยอมรับเธอทั้งหมด ไม่มีเงื่อนไข เธอจะรู้สึกปลอดภัยและรักคุณมากขึ้น ผมรู้ว่าหลายคนที่ฟังอยู่นี้อาจมีคำถามเฉพาะตัวบางอย่าง งั้นให้ผมตอบคำถามที่พบบ่อยกันเลยนะคะ คำถามที่ หนึ่ง ถ้าผมมีเริมที่อวัยวะเพศ แล้วผมเริ่มมีความสัมพันธ์กับคนใหม่ ผมควรทำอย่างไร นี่เป็นคำถามที่ดีมาก และแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนรับผิดชอบ เริมสามารถถ่ายทอดได้ แม้จะไม่มีอาการ การใช้ถุงยางอนามัยสามารถลดความเสี่ยงได้มาก และคุณควรบอกคู่ของคุณอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับสถานะของคุณ ใช่ มันอาจเป็นการสนทนาที่ยาก แต่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ต้องทำ และหลายคนจะให้ความเคารพคุณที่ซื่อสัตย์ คำถามที่ สอง ถ้ารสชาติเหมือนขนมปังขึ้นรา แสดงว่าอะไร นั่นอาจเป็นสัญญาณของการติดเชื้อยีสต์ซึ่งพบได้บ่อยและรักษาได้ง่าย แนะนำให้คู่ของคุณไปพบแพทย์ แต่อย่าพูดในแบบที่ทำให้เธอรู้สึกอับอาย พูดด้วยความห่วงใยและเป็นกันเอง เช่น ที่รัก ผมสังเกตเห็นว่ามีอะไรแปลกๆนิดหน่อย บางทีเราควรไปตรวจให้แน่ใจกันดีกว่า คำถามที่ สาม คาลามิเดียติดได้ทางอื่นนอกจากทางเพศไหม โดยทั่วไปแล้ว คาลามิเดียติดต่อผ่านทางเพศสัมพันธ์เป็นหลัก แต่ในกรณีที่หายากมาก อาจติดผ่านมือที่สัมผัสกับของเหลวที่ติดเชื้อ แล้วสัมผัสกับเหยื่อเมือก ดังนั้นการล้างมือก่อนและหลังมีความสัมพันธ์จึงเป็นเรื่องสำคัญ คำถามที่ สี่ ภรรยาผมหมดประจำเดือนแล้ว ทุกอย่างเปลี่ยนไป ผมควรทำอย่างไร หลังวัยหมดประจำเดือน การหลั่งน้ำอาจลดลง เนื่องจากระดับเอสโตรเจนลดลง สิ่งนี้สามารถทำให้เกิดความแห้ง และบางครั้งอาจมีกลิ่นเปลี่ยนไปเล็กน้อย ให้ใช้หล่อลื่นที่ปลอดภัย เช่น น้ำมันมะพร้าว และควรปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับฮอร์โมนบำบัด ถ้าจำเป็น อย่าลืมว่าความใกล้ชิดไม่ได้หยุดหลังวัยหมดประจำเดือน มันแค่เปลี่ยนไป และทั้งสองคนต้องปรับตัวด้วยกัน คำถามที่ ห้า ผมกลัวว่าจะถาม กลัวว่าเธอจะคิดว่าผมไม่เชื่อใจเธอ นี่คือความกลัวที่หลายคนมี แต่การคุยเรื่องสุขภาพไม่ได้หมายความว่าไม่เชื่อใจ มันหมายถึงการดูแลกัน ลองพูดแบบนี้ ที่รัก ผมรักคุณ และผมอยากให้เราทั้งสองมีสุขภาพดี เราไปตรวจสุขภาพด้วยกันเป็นประจำดีไหม เพื่อความมั่นใจของเราทั้งคู่ วิธีการพูดมีความสำคัญมาก อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือ ในช่วง ยี่สิบห้า ปีที่ผมเป็นแพทย์ ผมได้เห็นผู้ชายมากมายที่คิดว่าเมื่ออายุมากแล้ว เรื่องเหล่านี้ก็ไม่สำคัญอีกต่อไป แต่ให้ผมบอกคุณนะคะ ความใกล้ชิดไม่มีวันหมดอายุ ความปรารถนาไม่เกษียณ ความไว้วางใจไม่หมดอายุ และความรัก เมื่อได้รับการดูแลจะลึกซึ้งขึ้นเท่านั้นตามกาลเวลา ผมมีคุณลุงคนหนึ่ง อายุ เจ็ดสิบห้า ปีมาหาผม เพราะเพิ่งได้พบรักใหม่ เขาเล่าว่าเขาโดดเดี่ยวมา แปด ปี หลังจากภรรยาเสียชีวิต และตอนนี้เขาได้พบผู้หญิงที่น่ารักมากในวัด เขากังวลว่าเขาจะทำอย่างไรให้ดี เพราะเขาไม่แน่ใจว่าร่างกายเขาจะทำงานเหมือนเดิมไหม ผมบอกเขาไปว่าอายุเป็นแค่ตัวเลข แต่สิ่งที่สำคัญคือการดูแลตัวเอง การสื่อสาร และการมีใจที่เปิดกว้าง เขากลับมาหาผมอีกครั้ง หลังจากนั้น สาม เดือน เขามีรอยยิ้มกว้าง บอกว่าทุกอย่างดีมาก เขาและคู่ของเขาคุยกันอย่างเปิดเผย ไปตรวจสุขภาพด้วยกัน และมีชีวิตคู่ที่มีความสุขมาก นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนจำไว้ คุณไม่แก่เกินไปสำหรับความใกล้ชิด คุณไม่แก่เกินไปสำหรับความรัก คุณไม่แก่เกินไปที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ และปรับปรุงตัวเอง ถ้าคุณมีความกลัวเงียบๆเกี่ยวกับหัวข้อนี้ ปล่อยมันไปเถอะ ถ้าคุณรู้สึกอายที่จะถาม รู้ไว้ว่าผู้ชายหลายพันคนมีคำถามเดียวกัน คุณไม่ได้แปลก คุณไม่ได้โดดเดี่ยว และเมื่อคุณเข้าหาความใกล้ชิดด้วยภูมิปัญญา ความเคารพ และการยอมรับ คุณไม่ได้แค่ปกป้องสุขภาพเท่านั้น แต่คุณยังหล่อเลี้ยงความสัมพันธ์ด้วย และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ความใกล้ชิดมีความสุขในทุกช่วงอายุ งั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ การกินน้ำจากช่องคลอดปลอดภัยไหมสำหรับคู่รักที่มีสุขภาพดี และไม่มีการติดเชื้อ ใช่ค่ะ ปลอดภัย ความแตกต่างเป็นเรื่องปกติไหม แน่นอนค่ะ ความลับที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ชีววิทยา แต่อยู่ที่การสื่อสาร ความไว้วางใจ และความเห็นอกเห็นใจ พี่น้องทุกท่าน ถ้าคุณคิดว่าการสนทนานี้มีประโยชน์ กดไลค์วิดีโอนี้เพื่อให้ผู้ชายคนอื่นได้เห็นด้วย กดติดตามช่องนี้ เพราะผมจะออกคำแนะนำด้านสุขภาพผู้ชายใหม่ทุกสัปดาห์ และบอกผมในคอมเมนต์ว่า วันนี้คุณดูจากจังหวัดไหน ผมอยากรู้มากๆเลยค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าคุณมีคำถามเพิ่มเติม หรือมีเรื่องที่อยากให้ผมพูดถึง ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย ผมจะพยายามอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ เพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกัน เราคือคนที่ดูแลกันและกัน จำไว้นะคะ อายุไม่ใช่จุดจบของพลังชีวิต การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ที่ชาญฉลาดที่คุณทำในด้านสุขภาพ ในนิสัย ในวิธีที่คุณปฏิบัติต่อคู่ของคุณ จะนำกลับมาซึ่งความเป็นอิสระ ความมั่นใจ และความสุข ผม แพทย์หญิงนลิน โสภา ขอเตือนคุณว่า สุขภาพของคุณคือความมั่นใจของคุณ ความมั่นใจของคุณคือความสัมพันธ์ของคุณ และความปรารถนาไม่มีวันหมดอายุจริง ๆ นะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขในชีวิตคู่ และอย่าลืมว่าไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณก็สมควรที่จะมีความรักและความใกล้ชิดที่มีคุณภาพ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ